นี่นะครับวันนี้
นอกนั้นก็เดินดูได้ค่ะพี่
ลูกค้ามาซื้อของเหรอครับ
ได้
นี่มาจากไหนครับเนี่ย
โอ้
ที่ไหนนะ
ชัดฝาง
พัดฝางโอ้ มาเปิดบินช่างเหรอครับ มีใบราคาบินไหมล่ะ
มีพี่เขากำลังนึกอยู่นึกไม่ออก
อ่าฮะ ลองดูเลยครับ
ก้อนนะ คัดก้อน
คัดก้อน
คัดก้อนหน้าแล้วก็ชามคัด
เดี๋ยวนะ
รุ่นมันต้องมีรุ่นปะ
ร้อยยี่ห้า
มี ร้อยยี่สิบห้า
ก้อนเวฟร้อยยี่ห้า
คาร์ดอยู่ไหนวะปูคาร์ดสามก้อนอะ
ชามมีปะ
เดี๋ยวนะเจ
ชามมีปะ
ดี คาร์ดเหรอ สามคาร์ดอะ
ก็คือเจดีคัท
เจ ดี คาร์ดมีปะวะ
เออ
ขอดูกันนะครับ
ไอ้เหี้ยเอา
นี่
ไอ้เหี้ยมันขับกระบะไปแล้วกลับไปแล้วใช่ป่ะ
โอ้โห นี่วันนี้ลูกค้ามาเต็มร้านนะครับเดี๋ยวไปดูร้าน ไป